โอ้โห มาดูบ่าวเซ็กกันครับมื้อนี้
เดี๋ยว
โอ้น้าแซ็กปาดปลาไหมอุ้ยเซ็ก
อันนี้ตัวใหญ่
แซมวิ่งมาตัดตรงนี้
ฮะกับแก้มขึ้นนี่แหละครับฮะ ลิลลี่ลิลลี่ขาเอามีดมาหน่อยสิจ้าปาดเทียนเล่นทำไมเนี่ย <laughs> อีหลาปาดเทียนเล่นนั่นอย่าง
ขาดนะ
อุ้ยคือจะขาดเอาแบบ
ทีละเส้นนะ
เออยาวๆแนวยาว นะเสียดี
เจ๊ยังมัดไว้
จวดจวดหน่อยนะ
คือบอกเมื่อเบิดเลยล่ะ
มันใหญ่เกิน
เล็กมา
ผิดข้างพี่ผิดข้างผิดข้าง
อู้หนักดิ
โอ้นี่ครับได้ปลาอันนี้ปลานิลนะ ปลานิล ได้ของแก้มแล้วครับคืนนี้ครับ
แซม
ตะตุ้ง ได้ของจวดของจวดที่ไหน
วิ่งเรียกอะไรน่ะ
ฮะ อะไรยัง
ไม่เป็นไรมันจะหยอกเล่น
ฮะได้ของจวดคืนนี้ ของจวด
นั่นน่ะ
ฮะ
เอาน่ะ
โอ้ มีแล้วตัวเนี่ยนี่ครับของจวดครับ
แซม
ฮะ
ในนี้มีปลาฉลามไหม
อะไร ฮะ
ฉลาม
ปลาอะไรนะ
มีปลาฉลามไหม
มีปลาฉลามเยี่ยว่าปลาฉลาม
ก็จับได้ปลาฉลามเลย
นี่ครับโอ้
เห็นหลายตัว
ที่ตัดขายากว่าแต่
บ่าวเซ็กกับบ่าวดีครับ สองคนนี่ครับโอ้หาพากันหากิน
พันน้ำโขงเนี่ย
มื้อนี้ต้องมานอนได้เจ้า
มาเดี๋ยวส่งทีมงานมืออาชีพมา
<laughs>
เดี๋ยวสิมาส่งเลย
มาส่งเลยเนาะเราอยู่ยาวเลยเด้
อยู่ยาวเลย
อยู่ยาวเลย
เดี๋ยวสิไปเอา
ห้ามกลับก่อนเที่ยงคืนกันจะกลับ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวแกจะไปหาของจวดมาให้
เดี๋ยวใส่ไงมา
จะต้องไปหาของจวดมาเด้อ
เดี๋ยวมีอันนั้นอยู่
อย่าง
เดี๋ยวมีมาเซอร์ไพรส์ให้
อี
แล้วตอนเช้าเราจะได้กลับบ้านไหมวะ
ฮะตอนเช้าถ้าเสร็จก็กลับเลยเนาะ
กลับที่ไหนครับปาตุ้งก็ว่าไปบ่ายสอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปลงไหนผมไม่บอก หมก <laughs> มื้อนี้ครับ
ยัง
ไปนั่งอยู่พูนผู้เดียวครับพูน ไปนั่งอยู่พูน
ใช่
นี่ไปนั่งผู้เดียวค้รับ
โอ ยรังว่าได้บอก
บ่ฮู้ไปนั่งเฮ็ดหยังครับ นั่งไกลกะไกลคันมานั่งในใจผมจะบ่ว่าหยังดอก
เอ้ย
อีหลี
ว่าไป
อีหลี
เออ
หมวกก็หายครับหมวกผมก็หายหายไปเสียวะ
เอาเมื่อเช้าเห็นใส่ไหม
เออ ยำเลียงหาย
นี่ปืนเราเยอะแยะเลยว่ะ ไม่ห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงเลย
เล่นอยู่
นะเซ็กก็ต้องมานอนนี่ครับไม่ให้นอนที่อื่นละ นอนนี่แหละครับ นอนเป็นหมู่กันครับ แซกยกนิ้วหน่อยเบิ้งยกนิ้วหน่อยเบิ้ง เดี๋ยวเอาไหมถ่ายดูก่อน เดี๋ยวดีๆรอๆเมีย รอ
หัวใจลายเฝ้าเข้าป่า
<laughs> ได้ปลาแล้วครับโอ้อันนี้ตกตั้งทั้งวันนะตกทั้งวัน ปลาเยอะมากเลย
ฝีมือ พี่เดชทำไม
ฮะ
ฝีมือพี่เดชทั้งหมดเลยครับ
ตายเขา
เที่ยวหากินครับ
พัน
อาจารย์บอกว่าตกได้เลยนะครับไม่เป็นไร
พันน้ำผมกับ พัน
ได้รับคำอนุญาตแล้ว
บันขวด ปลาตุ้งกับเนื้อต้มไข่มัน
ฮะ
พี่ปลาฉลาม
เลยต้มให้กินตอนเช้าเลย กินที่ไหน
นั่นแล้ว
อะไร
ไม่มีอะไร
มันรับ
แซกระวังปลามันปิวตกน้ำเด้ เออนั่นละนั่นละ เป็นไงครับหากินกับบ่าวแซกเป็นไงหมานบ่
สุดยอดเลยครับบักคักเลย
<laughs> บักคักเลยมาคัก แนวหากินนี่มาคักครับ
บักคักนี่
บ้านแต่ของมีผล
ฮะ
บ้านแต่ของมีผล
อย่างนะ
บ้านแต่ของมีผล
มันแต่ของมีคน เงียงวะเงาะบ่
เป็นแง่เลย
ฮะบ่เงาะบ่เงาะโรงเรียนบ่
เงาะของเป็นแง่เลย
ฮะมันแต่ของมีคนเนี่ย
ว้าวเนาะ
อย่างโอ้ย
โอ๊ยนั่งไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ เป็นผู้หญิงวันสุภาพหน่อยสิพี่แซม
เบิ่งเขาแอบถ่ายครับ
อย่าไป
เงาะเงาะ
งออีกแล้ว ลำไยบ้างไม่ได้นี่
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ถ้าน้องมิ่งได้อยู่
แซม
<laughs> อะไร อะไร
พี่แซมมายืนตรงเนี้ยมอบความรักให้เลยจะมอบความ
ฮะอะไรนะ
มายืนตรงเนี้ย
จะมอบความรักให้เลยนี่
ใช่
โอ้ยไอ้ตัวหน้าไปกันย่อมว่ะ อีหลี
เฮ้ยทำไร
<laughs>
แล้วจะโยนมาทำไม
อะไร
แล้วพี่โยนมาหาหนูทำไม
แล้วทำอะไรเนี่ย
พี่โยนอะไร
เอ้า
ถือไว้ทำไม
นี่ก็
ทำไม
7 โมงแล้วเอ้ยไม่ใช่7 โมง5 โมงเย็นแล้วจะ6 โมงแล้วครับ
กลับอาบน้ำอาบไหนก่อน
เดี๋ยวค่อยมาจวดครับ
ยากจริง
ย่างกินเลย
พี่เดชแกจะซื้อเบียร์อยู่
เย็นเลยสิ
ฮะ
เต้น้ำปลาตุ้งนี่เด็ก ปลาตุ้งให้ติดเมื่อวาน
ไม่เอาเดี๋ยวในช่วง
นี่ดี
ตรง
สายตรงแซกสายตรงเนาะ
เลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวไม่ได้เลย
ว่าไงเสียเต้ย
อ่ะฟื้น
มาไหม
ไหน
มาไหม
มาเลย
มานี่ไหม ฮะ
มา
มา เด็กตรา
โรงเรียนเนาะ
โรงเรียนเลยเนาะ
เต้มิชลิน
อย่า
นอนอยู่นั่น
เอ้ยฉายาไม่
เฮ้ยอันนี้ต้องเปลี่ยนฉายาให้เต้ยละ
เต้มิชลินนี่ไง
เต้ยมิชลินบ่
เออ
ไปนะวินไปสรรหาแต่เสื้อแบบนี้มาใส่
ใช่ไหม
เป็นอังเนี่ยฉายาไม่
ไอ้คนให้ก็ให้ถุงด้วยนะให้แต่เสื้อนี่เหรอเดี๋ยวนะ
ใช่ไหมให้แต่เสื้อมิชลินเนี่ย
ก็ผู้ใส่
ฮะ
ก็ให้ถุงด้วยนะ
เต้มิชลินไปเลยจบเลยไม่ต้องเกิดได้รับนั่น หลายเตยหมด
ลายเตยหมด
รับได้ไหมเนี่ย
เบิ้งครับ
เต้
อัน
ฉายานี่รับได้
นี้มือยำอันดับหนึ่งนะนี่ เต้ย ฮะ ใช่ไหมมือยำอันดับหนึ่งใช่ไหม โอ้นั่งยำทั้งวันครับ
เต้ขับรถไถบางอย่างนี่คนเบิ่งตั้ง400เลยดิแป๊บเดียวไม่ถึง2 ชั่วโมง
ดัง
คน
คนดัง
เต้ยขี้ข้างหน้าไม่กล้าเลีย
ดังเนาะ อะไรนะ
เต้ยขี้ข้างหน้าไม่กล้าเลีย
นี่ครับมือยำอันดับหนึ่งครับโอ้ มักยำให้พี่เต้ยบ่ ฮะ
ยำอะไร
เอ้า
เยอะ
ยำอะไร ยำเทียนให้พี่เต้ย ฮะ ใช่ไหม ใช่เลยนะแบบเนี้ยอย่าดูครับ โอ้ อันนี้จะเป็นมือยำครับ
ของแท้ตัว
แม่นวะ
ดีแห้งเลย
นี่บ่แนวแก่ <laughs> แม่นวะปกติว่าแม่นเทียนเนี่ยแม่นวะไอ้ล่ะ
โมเมนต์เฮ็ดเราเป็นหยัง
ฮะ
มันไม่ใช่ของเล่นนะนี่
มือยำเนี่ยของแก่ปะ
โอ
หยวดปะ
้
ตะตุงยางนะครับตะตุงยาง ตะตุงเห็นไม่ได้นะเห็นย่ำย่ำมาได้เลย
ลิลี่ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ลิลลี่ โอ้เต้ย โอ้ย รู้ๆกันอยู่นะ
แล้วเหนื่อยแล้วทำพรุ่งนี้บ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
เออ พรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ นี่จอดแล้วครับจอดแล้ว
ปั๊บ
เสียปัก
เป็นวนแต่สาวเนี่ย
อย่า ไม่ไหวเลยเนี่ยไปเช็คเคียวฮะ
มุนไพร
สมุนไพร สมุนไพร
ต้องเลยด้วย
ปักสมุนไพรบ่
พอยังครับ เล็กเอารถออกลงตรงนี้เที่ยวนึง จะทำขอบสา
เยลิลลี่ ยังไม่หายยังไม่หยุดยำอีกนะเธอเนี่ย
พอแล้ว
นี่
พี่แซมยำเซียนกว่า
ไหนยำให้ดูสิยำให้ดูสิเนี่ย ยำให้ดูสิ
เยอะ
เนี่ย
ชำนาญเนาะ
ยี่ชำนาญ ต้องให้เสียเต้ยยำให้ดูนี่มือฉมังมือฉมัง ไอ้เต้ย กับคนคือกับคน เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ นี่ครับมือฉมังครับสองคนนี้ครับ
ไงวะ
ฮะ นี่ เสีย
แซมต้องอย่างน้อยหน้าเขาต้องมาโชว์
ฮะ
ต้องมาโชว์
โอ้ยพี่ไม่ใช่มือยำ เอาอันนี้ก็ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก
เหงาก็เลยเล่นไม่ได้
โอ้เสียเต้ยนี่เสียเต้ยนี่ สุดยอดเลย ต้องแบ่งเท่าๆกันนะ น้องมิ่งอยากแล้วครับ
อะไร
<laughs> อยากแล้วอันนี้นะอันนี้คนรอ
เล่นเทียนก็ได้
อันนี้คนรออันนี้คนรอ นี่มือยำนี่มือยำฮะ ไปด้วยกันไหมนี่สองคนนี้นี่ฮะ ไม่ใช่ไปบ่แม่นไปจวดน้ำกัน
<laughs>
อ่ะนี่ครับสำหรับคลิปนี้ลิลลี่บ๊ายบาย FC หน่อย เร็วเร็วเฮ้ย FC โกรธเด้อ แน่ยังจะยำอีก
ยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดเองจะยำไม่หมดเลยนี่ ฮะ
แบ่งกัน
ฮะลิลลี่ขาลิลลี่จะยำไม่หมดเลยเหรอ ไม่จ้องไว้มืออื่นให้ย่ำมืออื่นเนี่ยบ่ โอ้ยลิลลี่เอ้ยอีหลาเบิ่งครับ นี่ไอ้ยะไอ้ยะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม